Daily Done Deal โดย EverydaylyFootball สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Daily Done Deal สรุปข่าวตลาดนักเตะแบบจัดเต็มทุกวันโดย EverydaylyFootball กลับมาพบกันกับ อี พี ที่ แปด กับการสรุปตลาดนักเตะประจำวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า จาก ห้า ลีกใหญ่ของยุโรป มาเริ่มกันที่ Premier League อังกฤษ เนโต ผู้รักษาประตูชาวบราซิล วัย สามสิบหก ปี ย้ายร่วมสโมสรโบตาโฟโก ในบราซิเลรู Serie A หลังจากหมดสัญญากับสโมสรบอร์นมัธเซ็นสัญญา สอง ปี สโมสร Aston Villa คว้าตัวอีวานแกซอง กองหน้าทีมชาติไอวอรี่โคสต์วัย ยี่สิบสี่ ปี จากสโมสรนีส ค่าตัวประมาณ สามสิบ ล้านยูโร โดยไม่เปิดเผยรายละเอียดของสัญญา สโมสร Burnley คว้าตัวอาร์มันโด โบรยากองหน้าทีมชาติแอลเบเนีย วัย ยี่สิบสาม ปี จากสโมสรเชลซี ค่าตัวประมาณ ยี่สิบสาม ล้านยูโร สัญญา ห้า ปี สโมสร Manchester City ปล่อยยืมแม็กซ์แอลลีน กองหลังดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย ยี่สิบ ปี ให้สโมสรวัตฟอร์ด ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษใช้งานหนึ่งฤดูกาล สโมสร Tottenham Hotspur ปล่อยยืมแอลฟี่เดวีน กองกลางตัวรุกชาวอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ให้สโมสรเพรสตันนอร์ทเอนด์ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษใช้งานหนึ่งฤดูกาล สโมสร Tottenham Hotspur ปล่อยยืมอย่างมินฮยก ปีกขวาดาวรุ่งชาวเกาหลีใต้วัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรพอร์ตสมัธในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษใช้งานหนึ่งฤดูกาล มาต่อกันที่ LaLiga สเปน สโมสรชิโรนายืมตัววิเตอร์เฮส กองหลังดาวรุ่งชาวบราซิลวัย สิบเก้า ปี จากสโมสร Manchester City มาใช้งานหนึ่งฤดูกาล วาเลรี่ เฟอร์นันเดส ปีกขวาชาวสเปนวัย ยี่สิบห้า ปี ย้ายร่วมสโมสรเรอัลซาราโกซาใน LaLiga สอง สเปน หลังจากหมดสัญญากับสโมสรจิโรนาเซ็นสัญญา สาม ปี สโมสรเรอัลเบติส ปล่อยยืมกอนซาโลเปอร์ติดกองหน้าดาวรุ่งชาวอุรุกวัยวัย สิบแปด ปี ให้สโมสรมิรันเดส ใน LaLiga สอง สเปน ใช้งานหนึ่งฤดูกาล ไรเนียกองกลางตัวรุกชาวบราซิลวัย ยี่สิบสาม ปี ย้ายร่วมสโมสรแอตเลติโกมิเนโรในบราซิเลรู Serie A หลังจากหมดสัญญากับสโมสร Real Madrid เซ็นสัญญา สี่ ปี สโมสรบาเลนเซีย คว้าตัวฟิลิป อูกรินิช กองกลางชาวสวิตเซอร์แลนด์วัย ยี่สิบหก ปีจากสโมสรยังบอยส์ในซูเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์ ค่าตัวประมาณ สี่ ล้านยูโร สัญญา สี่ ปี มาต่อกันที่กัลโช่ Serie A อิตาลี แมทเทีย ลิเบราลี กองกลางตัวรุกดาวรุ่งชาวอิตาลีวัย สิบแปด ปี ย้ายร่วมสโมสรคาตันซาโรในเซรีบีอิตาลี หลังจากหมดสัญญากับสโมสร AC Milan เซ็นสัญญา สี่ ปี สโมสร Inter Milan คว้าตัวลูก้า ฟิออริลิโน กองกลางตัวรับชาวอิตาลีวัย ยี่สิบเก้า ปี มาร่วมทีมสำรอง หลังจากหมดสัญญากับสโมสรทริเอสตินาในซีรีซีอิตาลี โดยไม่เปิดเผยรายละเอียดของสัญญา สโมสรปาร์มา ปล่อยยืมแอนโทนี ปาติปิโล ปีกขวาชาวอิตาลีวัย สามสิบ ปี ให้สโมสรบารีในเซเรียบีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล สโมสรลาซิโอ ปล่อยยืมดาวิเดเรนเซติ ผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวอิตาลีวัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรเอซีบรา ในเซเรียซีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล สโมสรนาโปลี ปล่อยยืมโลเรนโซ สกาบี กองหน้าชาวอิตาลีวัย ยี่สิบสี่ ปี ให้สโมสรเปสคาร่าในเซเรียบีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล สโมสรโตริโนปล่อยตัวอันโตนิโอ ดันนารูมา ผู้รักษาประตูชาวอิตาลีวัย สามสิบห้า ปี ให้สโมสรซาแลนิตาน่าในเซรีซีอิตาลี โดยไม่เปิดเผยค่าตัวสัญญา หนึ่ง ปี สโมสรเลเช่ปล่อยยืมอเล็กซานดรูบอเบ ผู้รักษาประตูชาวโรมาเนียวัย ยี่สิบสอง ปี ให้สโมสรฟอร์จ้าในเซรีซีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล สโมสรเลเช่ปล่อยยืมแม็กซ์เดนิส กองกลางดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสวัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรดินันเลฮอน ในนาซิยงนานสองฝรั่งเศส ใช้งานหนึ่งฤดูกาล มาต่อกันที่ Bundesliga เยอรมัน สโมสรโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัก ปล่อยตัวโคอิทาคุระ กองหลังชาวญี่ปุ่นวัย ยี่สิบแปด ปี ให้สโมสรอาจักอัมสเตอร์ดัมในเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ ค่าตัวประมาณ สิบจุดห้า ล้านยูโร สัญญา สี่บวกหนึ่ง ปี สโมสร Eintracht Frankfurt ปล่อยยืมคริสเตียลิสเทส กองกลางตัวรุกดาวรุ่งชาวฮังการีวัย ยี่สิบ ปี ให้สโมสรเฟเรนซ์วารอสในลีกสูงสุดฮังการี ใช้งานหนึ่งฤดูกาล สโมสรอาร์คสบวก ปล่อยยืมองรีคูโดซู แบ็กขวาชาวเยอรมันวัย ยี่สิบห้า ปี ให้สโมสรเนิร์นแบกในบุนเดสลีกาสองเยอรมัน ใช้งานหนึ่งฤดูกาล สโมสรไฟรบวก ปล่อยยืมฟลอเรน มุสลียากองกลางตัวรุกทีมชาติโคโซโว วัย ยี่สิบเจ็ด ปี ให้สโมสรดุเซนดอฟ ใน Bundesliga สองเยอรมัน ใช้งานหนึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นปล่อยตัวถาวร สโมสรสตุตการ์ดคว้าตัวทิมโคลเลอร์ กองหลังดาวรุ่งชาวเยอรมันวัย ยี่สิบ ปี จากสโมสรแอร์เบไลซิก มาร่วมทีมสำรอง โดยไม่เปิดเผยค่าตัวและรายละเอียดของสัญญา ปิดท้ายที่ Ligue 1 ฝรั่งเศส สโมสรโอแซ ปล่อยตัวฟอริยองอาเย่กองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบแปด ปี ให้สโมสรเซอร์เวตในซูเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์ โดยไม่เปิดเผยค่าตัว สัญญา สาม ปี สโมสรโมนาโก คว้าตัวลูคัส โฮราเดกี้ ผู้รักษาประตูทีมชาติฟินแลนด์ วัย สามสิบห้า ปี จากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซน ค่าตัวประมาณ สาม ล้านยูโร สัญญาสองบวกหนึ่งปี สโมสรลิวปล่อยยืมติอาโก โมไรส์ ปีกซ้ายชาวโปรตุเกสวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ให้สโมสรคาซาเปีย ในลีกาโปรตุเกสใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล สโมสรลองส์คว้าตัวฟลอริยองโตแวงกองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย สามสิบสอง ปี จากสโมสรอูดิเนเซ่ ค่าตัวประมาณ หก ล้านยูโร สัญญา สาม ปี สโมสรแรนปล่อยตัวอลันโด มาโคลิโนกองหน้าชาวกาบองวัย ยี่สิบสาม ปี ให้สโมสรยูโรซา ในลีกาโปรตุเกส สอง โดยไม่เปิดเผยค่าตัวสัญญา สาม ปี และนี่ก็คือทั้งหมดของตลาดนักเตะวันนี้จาก Daily Done Deal โดย Everyday Football ถ้าคุณไม่อยากพลาดดีลเด็ด อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เลย มีความคิดเห็นยังไงกับดีลวันนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ